นะครับเราก็ได้มาพูดกันในเรื่องเกี่ยวกับนโยบายกระจายอำนาจก็ในภาพรวมของการกระจายอำนาจซึ่งอยู่ในนโยบายของรัฐบาลปัจจุบันก็ คงไม่ต้องลงรายละเอียดมากนะครับอย่างที่เราทราบอยู่แล้วว่า เป็นภารกิจที่เราต้องให้ความสำคัญนะครับกับการบริหารงานในท้องถิ่นอย่างไรนะครับแล้วก็นโยบายเดิมๆนะครับที่เรามีในอดีตในการที่จะทำนโยบายจากระดับ top down ลงมาเนี่ยมันคงไม่สามารถจะประสบความสำเร็จได้อีกแล้วในอนาคตนะครับเราต้องมีการทำงานร่วมกันกับภาคชุมชนและก็ท้องถิ่นในการที่จะมี bottom up ขึ้นมาแล้วก็บูรณาการกันระหว่างการทำงานในภาครัฐบาลและภาคท้องถิ่นให้เข้มแข็งที่สุดนะครับปัญหาว่าวันนี้เนี่ยเราเดินมาถึงจุด ที่เป็นหัวเลี้ยวหัวต่อเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นนะครับแล้วเราก็ยอมรับนะครับว่าเราได้ทำไปในระดับหนึ่งแล้วในส่วนของตัวที่เป็นการปรับแล้วก็เตรียมการในเรื่องเชิงโครงสร้างแต่สิ่งที่ยังเป็นประเด็นปัญหากันอยู่นะครับแล้วก็จะถูกตั้งคำถามถึงความจริงใจนะครับของรัฐบาลทุกยุคทุกสมัยนะครับไม่ว่าโดยใครว่าให้ความสำคัญกับภาคท้องถิ่นจริงแท้แค่ไหนนะครับและพร้อมจะผลักดันกันอย่างจริงจังหรือเปล่านะครับยังมีการกล่าวกันอยู่เสมอว่ายังเป็นการปกครองโดยการรวมศูนย์อยู่นะครับแม้จะมีการจัดตั้งอปท.ขึ้นมาแล้วเนี่ยนะครับความสมบูรณ์ในเชิงโครงสร้างมีนะครับแต่ยังถูกควบคุมโดยนโยบายเฉพาะกิจการออกกฎระเบียบต่างๆนะครับก็ทำให้เกิดความขาดความยืดหยุ่นในการจัดการแก้ไขปัญหาต่อเรายังขาดเอกภาพนะครับในการบริหารงานของท้องถิ่น แล้วก็มีคอมเมนต์ในเรื่องของการถูกจำกัดด้วยงบประมาณนะครับที่ไม่สอดคล้องและก็ไม่พอเพียงกับภารกิจที่เกิดขึ้นนะครับปัญหาทั้งหมดนี่ผมว่านี่ท่านอยากฟังนะครับและเรื่องแรกเลยที่เราต้องคุยกันก็คือการที่จะจัดสรรเรื่องงบประมาณต่างๆเนี่ยให้มันสอดคล้องกับภารกิจของท้องถิ่นที่เกิดขึ้นนะครับเราก็ได้รับ ความเห็นนะครับจากการคณะปฏิรูปเนี่ยเสนอขึ้นมาแล้วก็พูดถึงการจัดสรรงบประมาณของอบทเนี่ยระดับที่จะต้องเพียงพอต่อการดูแลประชาชนในเบื้องต้นนะครับซึ่งเราก็รู้อยู่แล้วในตามกฎหมายเดิมเราพูดถึงกันที่ 35% ของรายได้รัฐบาล นะครับแล้วต้องทำให้เสร็จภายใน5ปีจนถึงวันนี้ทำไมมันถึงทำยังไม่ได้นะครับการที่จะจัดสรรงบประมาณให้อบท.เพิ่มขึ้นนั้นเราก็ต้องไปดูกันว่า ความจำเป็นและภาระ การใช้จ่ายทั้งในส่วนของรัฐบาลเองด้วยนะครับแล้วก็ในส่วนของอบท.ซึ่งโดยหลักการแล้วเนี่ย ภารกิจเนี่ยถ้าหากมันมีการถ่ายโอนอย่างครบถ้วนเนี่ยนะครับเราก็ต้องมีการจัดรายได้ไม่น้อยกว่า135เนี่ยให้ครบถ้วนไปแล้วนะครับตั้งแต่ปี 47นะครับแล้วก็การที่เมื่อกี้ บางพรรคได้มีคอมเมนต์นะครับแล้วก็ไปพูดตั้งแต่ปี 52 53 ซึ่งจริงๆถ้าไปดูตามแผ่นที่ทาง คณะทำงานเป็นคนแจกมาเองนะถ้าไปดูตั้งแต่ปี 46 ไล่มาถึงปี 54 นะครับมันเพิ่มมาในปริมาณที่น้อยนิดมาโดยตลอดนะครับไม่ใช่เพิ่งมาพูดถึง4ปีหลังนะครับตั้งแต่เริ่มต้นปี 46 มันก็ 22.19 ไล่มา 22.75 23 นิดหน่อยนะครับมันก็เพิ่มในสัดส่วนปริมาณที่มันค่อนข้างจะน้อยนะครับแล้วมันก็ไม่ได้แตกต่างจากปีหลังๆที่เรากำลังพูดกันอยู่นะครับอันนี้วันนี้เนี่ยเราอยากจะยืนยันอย่างนี้ครับว่า วันนี้ในความเห็นของพรรคภูมิใจไทยนะครับ เราพยายามจะผลักดันในส่วนของภารกิจที่จะต้องถ่ายโอนนะครับที่มีอยู่200กว่าภารกิจเนี่ยให้ครบถ้วนให้ได้ภายใน4ปีจากนี้ไป นะครับแล้วก็ยืนยันว่าในส่วนของงบประมาณเองเนี่ยก็ต้องทำให้ได้ตามที่กฎหมายระบุไว้คือตัว 35% นะครับถ้าหากดูว่าจากปี 2555 เป็นต้นไปเนี่ยก็เฉลี่ยแล้วเนี่ยจะต้องทำให้ได้อย่างน้อยเพิ่มขึ้นปีละ 2% นะครับจาก 26.1 นะครับซึ่งจากปีงบประมาณ ของปี 54 เนี่ยครับอปท.ได้อยู่ 26.14% จากรายได้สุทธิรัฐบาลประมาณ 1,650,000 ล้านบาทนะครับ ซึ่งในปี 55 นี่นะครับเป็นปีที่ผมว่าต้องมาคุยกันให้ชัดในการเริ่มต้น นะครับว่าเราพยายามจะผลักดันเนี่ยให้ถึง 30% นะครับจากที่ปัจจุบันได้อยู่ 26.14 นะครับโดยพยายามจะแบ่งเป็นรายได้ ในภาพรวมประมาณ 570,000 ล้านนะครับโดยแบ่งรายได้ออกเป็น2ส่วนส่วนที่อปท.จัดเก็บเองรัฐบาลจัดเก็บเนี่ยนะครับจัดสรรให้ 296,000 ล้านบาทนะครับแล้วก็ส่วนที่จัดสรรเป็นเงินอุดหนุนอีก 273,000 ล้านบาทนะครับ ก็ในรายละเอียดก็คงจะแบ่งไปทั้งกทมพัทยาสิ่งแวดล้อมและอบจ.นะครับสิ่งที่เราพยายามจะดูก็คือว่า เห็นตรงกันนะครับว่าที่ผ่านมาเราก็ต่อสู้มาโดยตลอดนะครับ ว่าในการที่เอาภารกิจบางส่วนเนี่ยของกระทรวงทบวงกรมต่างๆเนี่ยเราไปตั้งแฝงไว้อยู่ในของงบส่วนท้องถิ่นนี่ครับโดยเฉพาะใน part ของเงินอุดหนุนเฉพาะกิจเนี่ยเป็นสิ่งที่ไม่เหมาะสมแล้วเราก็เป็นคนคอมเมนต์ในที่ประชุมนะครับต้องการให้ถอดออกนะครับตอนที่ต่อสู้กันเกี่ยวกับเรื่องสัดส่วนนะครับเราก็เป็นหนึ่งใน คนที่แสดงความเห็นอย่างชัดเจนครับในการที่จะผลักดันในเรื่องนี้นะครับว่าให้มีการถอดออกและไม่นับรวมเข้าเป็นสัดส่วนนะครับก็ยังยืนยันในเจตนารมณ์เดิมครับแล้วก็การจัดสรรงบประมาณทั้งเงินอุดหนุนทั่วไปและเงินอุดหนุนเฉพาะกิจเนี่ยเรามองว่าควรจะจัดไกล่เกลี่ยให้มันอยู่ในสัดส่วนที่ใกล้เคียงกันนะครับแล้วก็ในส่วนที่เราบอกว่าทำไม ปีแรกเนี่ยธรรมดาเราบอกว่า 2% เพิ่มจาก 26 เป็น 28 ทำไมถึงพยายามจะดันให้ 30 อย่างที่เรียนว่าวันนี้เนี่ยเรามองว่าที่ผ่านมาเนี่ยปีก่อนหน้าเนี่ยมันได้มาน้อยนะครับแล้วก็ยังถูกแฝงด้วยเงินสัดส่วนของ งานทางสังคมส่วนอื่นที่ถูกใส่เข้ามากินสัดส่วนในตรงนี้เราก็พยายามจะผลักดันส่วนนี้ให้เพิ่มขึ้นนะครับไม่ว่าจะเป็นด้าน การศึกษานะครับการก่อตั้งศูนย์พัฒนาเด็กเล็กอาคารเรียนครุภัณฑ์การศึกษาเนี่ยอีกประมาณ 12,000 ล้านบาทนะครับด้านการก่อสร้างการบำรุงรักษาถนนเนี่ยอีก 18,000 ล้านบาท แล้วก็ชดเชยรายได้ 5 จังหวัดชายแดนภาคใต้อีก 1,000 กว่าล้านนะครับแล้วเราก็ดูในนโยบายที่เราพยายามจะผลักดันอย่างตอนนี้ที่เรามีทำโครงการลงไปเราได้หารือกับท้องถิ่นนะครับว่าไม่ใช่ว่าเราจะมากินสัดส่วนในงบประมาณของท่านแต่บางเรื่องเนี่ยที่เราเห็นว่าเป็นภารกิจที่ท้องถิ่นน่าจะเป็นคนริเริ่มและดำเนินการยกตัวอย่างอย่างเช่นการพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยเราหารือกันเยอะนะครับในการที่จะพัฒนาศักยภาพในอุตสาหกรรมการท่องเที่ยวเนี่ยแล้วเราก็เห็นว่า เราคงจะแยกเป็นสองภาพนะครับภาพใหญ่ที่รัฐบาลทำในส่วนการจะทำสร้างตลาดนะครับทางด้านการจะทำ PR Marketing ก็ยังดำเนินการไปแต่ภาคที่จะต้องไปดูแลเรื่องพื้นที่และพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวเนี่ยจริงๆแล้วทางท้องถิ่นเองเนี่ยมีบทบาทอย่างมากและมีความเหมาะสมนะครับในการที่เป็นคนริเริ่มเราก็ทำการจัดตั้งกองทุนพัฒนาแหล่งท่องเที่ยวนะครับจังหวัดละ100 ล้านโดยเราก็จะมอบในส่วนตรงนี้ไปให้ทางอบจ.เทศบาลแล้วก็อบต.เนี่ยเข้าไปดูแลประมาณ 7,600 ล้านบาท รวมถึงการที่เราจะปรับโครงสร้างทางการเกษตรนะครับนอกจากเราพูดกันเรื่องกลไกทางราคาแล้วเนี่ยเราก็ต้องการจะปรับให้มันมีประสิทธิภาพและก็รักษาขีดความสามารถการแข่งขันได้จริงในอนาคตนะครับซึ่งตรงนั้นนี่เราก็ต้องไปปรับในเรื่องของทรัพยากรทางน้ำนะครับไม่ว่าจะเป็นการสร้างทางน้ำเข้าไร่นาเกษตรกรนะครับแก้ปัญหาเรื่องแหล่งน้ำ ถึงแม้เราจะมีกรมชลประทานกระทรวงเกษตรกรมทรัพยากรน้ำแล้วนะครับเราก็มีความเห็นในการที่จะผลักดันให้อปทเนี่ยเข้าไปมีบทบาทในส่วนนี้ด้วยในการตั้งงบประมาณนี้ก็จะมีการ สร้าง network ในการจะสนับสนุนเกื้อกูลกันในเชิงงบประมาณในการจะพัฒนาแหล่งน้ำและก็ลุ่มน้ำต่างๆนะครับนั่นก็เป็นภาพโดยรวมที่เรายืนยันนะครับว่า สัดส่วนนี่จริงๆเราเห็นว่าตัว 35% เป็นเรื่องที่ต้องทำนะครับแล้วก็ยืนยันว่าภายใน5ปีเราต้องทำให้ได้ นะครับอันนี้ก็เป็นภาพของตัวรายได้นะครับอันนี้นอกเหนือจากนั้นเนี่ยในการถอดภารกิจออกมาเนี่ยเราก็สอบถามความเห็นนะครับว่าในสิ่งที่รัฐบาลได้ใส่เข้าไปแล้วเนี่ยอะไรบ้างนะครับที่ทางท้องถิ่นยังเห็นว่ามีความผูกพันและจำเป็นอยู่ยกตัวอย่างอย่างเรื่องเบี้ยยังชีพเนี่ยของผู้สูงอายุทางท้องถิ่นก็ยังบอกว่าพร้อมที่จะรับการดูแลเพราะมีความผูกพันกับในพื้นที่นะครับซึ่งตรงนั้นก็ต้องไปต่อรองกันในการที่ไม่นับสัดส่วนรายได้แต่ยังคีบงานเอาไว้นะครับแต่ถ้าอย่างบางส่วนที่เป็นงานที่ไม่ได้เกี่ยวข้องกับท่านเลยนะครับยกตัวอย่างอย่างเช่นค่านมนะครับค่าอาหารกลางวันอย่างนี้เป็นต้นที่ท่านรับมาแล้วก็ส่งต่อไปอย่างเงี้ยเป็นคนที่ต้องถอดออกอย่างชัดเจนนะครับอันนั้นก็เป็นแนวทางที่เรานำเสนอนะครับว่าในเรื่องงบประมาณเนี่ยมันต้องชัดเจนอย่างนี้ถึงจะผลักดันให้การบริหารส่วนท้องถิ่นเนี่ย มีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคตนะครับนอกเหนือจากนั้นท่านก็จะเห็นถึงความจริงใจที่เราพยายามจะผลักดันในเรื่องผลตอบแทนต่างๆของภาค ผู้บริหารในท้องถิ่นนะครับไม่ว่าจะเป็นเงินเดือนของอบต.เราก็ผลักดันไปแล้วนะครับท่านก็เห็นว่ากว่าจะฝ่าแต่ละด่านเนี่ยมันเกิดอะไรขึ้นแต่ท้ายที่สุดแล้วเราก็สำเร็จออกมาบ้างนะครับแม้กระทั่งในส่วนของ เงินค่าบำรุงนะครับของสมาคมสันติบาตเทศบาลนะครับที่ท่านติดปัญหาอยู่นะครับทางกระทรวงมหาดไทยก็ได้ยกร่างระเบียบกระทรวงมหาดไทยนะครับตามความเห็นของกฤษฎีกาแล้วนะครับและปัจจุบันนี้ก็ได้ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับก็รอนำเสนอครม.ซึ่งผมเชื่อว่า ทางข้าราชการก็คงให้ข้อมูลท่านไปบางส่วนแล้วว่าพยายามจะนำเสนอให้ได้ในอาทิตย์หน้านะครับซึ่งตรงนี้ก็คิดว่าจะเป็นส่วนหนึ่งที่จะผลักดันให้การทำงานของทางสมาคมสันติบาตเทศบาลมีประสิทธิภาพมากขึ้นในอนาคตนะครับนอกเหนือจากนั้นเนี่ย เราก็มาดูกันนะครับว่าในส่วนของ ข้อเสนอต่างๆในการที่จะปฏิรูปนะครับให้องค์การปกครองส่วนท้องถิ่นเนี่ยมีความแข็งแรงมากขึ้นในอนาคตนะครับทั้ง10ข้อนะครับจริงๆต้องเรียนว่าโดยภาพใหญ่แล้วเนี่ยเราค่อนข้างจะเห็นด้วยนะครับประมาณ 8-90% นะครับซึ่งอาจจะต้องมีการปรับหรือมีการเสนอความคิดเห็นเพิ่มเติมรายละเอียดบ้างเล็กน้อยนะครับในบางเรื่อง นะครับอย่างเช่นเรื่องการจัดตั้งสภาปกครองท้องถิ่นแห่งชาตินะครับให้เป็นกลไกกลางในการบริหารราชการส่วนกลางนะครับอันนี้ก็เห็นด้วยนะครับว่าควรจะมีนะครับและประกอบด้วยผู้แทนจากองค์การส่วนท้องถิ่นทั้งอบจ.เทศบาลและอบต.ในสัดส่วนที่เท่าๆกันนะครับในการปฏิบัติงานตามหน้าที่ขององค์การปกครองส่วนท้องถิ่นก็ต้องมั่นใจนะครับว่าเป็นไปเพื่อประโยชน์สุขของประชาชนโดยส่วนรวมนะครับแล้วก็จะทำการบริหารบ้านเมืองในภูมิภาคเนี่ยให้มีการมีส่วนร่วมของประชาชนเนี่ยมีความชัดเจนมากขึ้น นะครับได้มีโอกาสเข้ามาร่วมในแผนพัฒนาองค์กรปกครองท้องถิ่นการจัดทำงบประมาณและรวมถึงการที่จะทำให้ภาพลักษณ์ของท้องถิ่นเนี่ย มีความโปร่งใสมากขึ้นในการที่เข้ามาตรวจสอบมาดูแลเรื่องการประเมินผลการปฏิบัติงานรวมถึงการเปิดเผยข้อมูลข่าวสารนะครับซึ่งในการที่เราสร้างสภาตรงนี้มาต้องกำหนดอำนาจหน้าที่ของแต่ละส่วนอย่างชัดเจนนะครับซึ่งผมก็โดยภาพรวมเราสนับสนุนตรงนี้อย่างเต็มที่แน่นอนอยู่แล้วนะครับ แล้วก็ในส่วนของการประกันรายได้ขององค์การปกครองท้องถิ่นนะครับ เราก็เห็นตรงนะครับว่าจริงๆแล้วเนี่ยต้องเห็นใจครับท้องถิ่นที่มีขนาดเล็กเนี่ยมีปัญหาเยอะมากนะครับเกี่ยวกับเรื่องงบประมาณการที่จะต้องการันตีตัว15ล้านเนี่ยเป็นสิ่งที่ดูแล้วมีเหตุมีผลนะครับการประกันรายได้ให้องค์กรท้องถิ่นเนี่ยไม่น้อยกว่า15ล้านบาทเป็นเรื่องที่มันทำได้นะครับรัฐบาลเนี่ยควรจะมีการ หรือพรรคภูมิใจไทยถ้ากลับเข้าไปเนี่ยพร้อมที่จะนำเสนอกับคณะกรรมการกระจายอำนาจนะครับซึ่งมีหน้าที่ในการกำหนดหลักเกณฑ์เรื่องการจัดสรรภาษีและเงินอุดหนุนเนี่ยนะครับ ให้เป็นไปตามแนวความคิดนี้ให้ได้นะครับแล้วก็เชื่อว่ามันจะเป็นประโยชน์กับอปทขนาดเล็กโดยเฉพาะที่อยู่ในพื้นที่ห่างไกลนะครับแล้วก็มีขีดความสามารถในการที่จะทำให้เขามีขีดความสามารถในการดูแลพื้นที่ได้ดีขึ้น นะครับในส่วนการจะตากฎหมายว่าด้วยการเลือกตั้งระดับท้องถิ่นขึ้นใหม่นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่น่าจะเป็นเรื่องดีกับทางท้องถิ่นเองนะครับเพราะปัจจุบันก็จะมีคอมเมนต์กันเยอะนะครับว่าถึงการที่มีหลายมาตรฐานและมีความลักลั่นกันนะครับดังนั้นเนี่ยถ้าจะทำทุกอย่างให้ เป็น standard หรือมาตรฐานเดียวกันนะครับและเป็นความเข้าใจที่เห็นต้องตรงกันทั้งหมดก็เป็นเรื่องที่ดีและควรส่งเสริมควรให้กกต.เนี่ยเข้ามารับผิดชอบในค่าใช้จ่ายในการเลือกตั้งด้วยนะครับของอปท.แล้วก็ควรมีการกำหนดนับคะแนนที่หน่วยเลือกตั้งการรับรองผลเลือกตั้งภายใน30วันรวมถึงการแต่งตั้งกรรมการหรือเจ้าหน้าที่ประจำหน่วยเลือกตั้งจากผู้มีสิทธิ์ในเขตนั้นๆนะครับแล้วก็ควรจะมีตัวแทนผู้สมัครทุกคนเข้าไปดูแล ทุกครั้งที่มีการเลือกตั้ง
ครับเหลืออีก3
นะครับ
นาทีนะครับ
แล้วก็ในส่วนกองทุนการศึกษาเพื่อการเรียนรู้ตลอดชีวิตก็เป็นสิ่งที่ควรส่งเสริมอยู่แล้วนะครับเพราะตามพรบการศึกษาแห่งชาติมาตรา41ก็ให้อำนาจอปท.อยู่แล้วในการจัดการศึกษาในทุกระดับนะครับแล้วการให้การศึกษานี่ไม่ใช่เพราะในระบบการที่จะให้ศึกษาเขาตลอดชีวิตเนี่ยผมว่าเป็นสิ่งที่เราควรจะให้การส่งเสริมอยู่แล้วนะครับแล้วก็ในการสมทบงบประมาณนะครับให้กับกองทุนสวัสดิการต่างๆในชุมชนนี่ก็เป็นเรื่องที่ปัจจุบันก็มีการทำอยู่แล้วบางส่วนไม่ว่าจะเป็นการจัดตั้งสวัสดิการชุมชนนะครับตั้งแต่เกิดถึงตายกองทุนระดับตำบลนะครับเราก็มี 4,000 กว่ากองทุนแล้วบางส่วนก็อยู่ในการดูแลของสถาบันพัฒนาการองค์กรชุมชนพช.นะครับซึ่งเป็นองค์กรที่อยู่ภายใต้องค์กรมหาชนนะครับซึ่งทั้งหมดนี่ผมว่าที่ทำอยู่แล้วก็ควรจะพยายามขยายนะครับแล้วก็ทำให้มีประสิทธิภาพมากขึ้นนะครับแล้วก็ในส่วนของการดูแลเรื่องสวัสดิการสำหรับบุคลากรในท้องถิ่น ก็เน้นย้ำนะครับอย่างแม้กระทั่งอย่าง นโยบายใหม่ๆที่เรามองว่าปัจจุบันเราจะเผชิญปัญหากับวิกฤตใหม่ๆเกิดขึ้นอย่างเช่นภัยพิบัติต่างๆการที่จะต้องสร้างความแข็งแรงกับชุมชนนะครับได้อาสาสมัครเข้ามาเนี่ยเราสร้าง แคมเปญขึ้นมาในเรื่องการที่จะมีกองทุนสำหรับผู้บำเพ็ญประโยชน์ก็ดีนะครับซึ่งก็ไม่ว่าจะเป็นชลบนะครับเป็นตำรวจบ้าน นะครับเป็น ผู้อาสานะครับในการที่เข้าไปทำบำเพ็ญประโยชน์ในพื้นที่นะครับในการที่มีเบี้ยเลี้ยงต่างๆเนี่ยเข้าไปดูแลเขามีกองทุนไปดูเรื่องสวัสดิการให้เขาเนี่ยเป็นสิ่งที่เราพยายามจะเตรียมทำแล้วก็เชื่อว่าตัวนี้จะเป็นการสร้างจิตสำนึกนะครับให้กับคนที่มีจิตอาสาในพื้นที่แล้วก็ทำงานร่วมกับทางท้องถิ่นได้อย่างเข้มแข็งขึ้นแล้วก็เราเชื่อว่างานตรงนี้จะทำได้สำเร็จลุล่วงได้ดีก็ต้องได้รับความร่วมมือจากทางอปท.นะครับแล้วก็ในส่วนการจัดงบประมาณลงไปก็ต้องมีการหารือกันว่าจะผ่านทางอปท.เข้าไปดูแลคนกลุ่มนี้อย่างไรนะครับอันนั้นก็เป็นภาพที่เราพยายามจะดึงในนโยบายทุกเรื่องที่เรามีเนี่ยนะครับให้เข้าไปสร้างเสริมนะครับบทบาทของท้องถิ่นนี่ให้มีความแข็งแรงมากขึ้นแล้วก็ในอดีตทุกเรื่องที่ท่านมีปัญหานะครับแล้วก็ได้มีการร้องขอเข้ามาให้มีการผลักดันเนี่ยเราก็พยายามทำทุกอย่างอย่างสุดความสามารถนะครับก็ยอมรับครับว่าบางเรื่องมันก็ติดข้อระเบียบทางด้านกฎหมายบ้างนะครับติดในเรื่องของการจัดสรรงบประมาณบ้างนะครับเพราะว่าตอนช่วงที่รัฐบาลเข้ามาก็เป็นช่วงที่เกิดวิกฤตนะครับเข้ามา2ปีแรกเนี่ยก็ต้องพยายามขับเคลื่อนประเทศนะครับให้ทุกอย่างเนี่ยมันไม่หยุดนิ่ง งั้นการที่จะกลับมาดูแลตรงนี้